จีจีโอ้จีวอนโอเคดังหรือยังครับดังหรือยังอะสวัสดีครับสวัสดีครับสตีหนึ่งวันครับวันนี้โปรโโดรีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์ในนานทีออกมารีวิวคลิปให้ได้ชมกันนานทีมีจัดโปรโมชั่นต่างๆให้ได้ชมกันวันนี้มาดูในโปรโมชั่นวันแฟร์อีกหนึ่งเซตที่จัดโปรโมชั่นขึ้นมานะชุดนี้แปดพุทแปดในโปรโมชั่นปกติหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทวันนี้จัดโปรโมชั่นที่หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน 900บาทประมาณนี้นะสหรับโปรโมชั่นวันแฟร์น่าจะจัดอยู่ประมาณ5 6 7 8 9 10ประมาณนี้ไนมะ่เกิน5วันนะท่านที่กำลังมองหาชุดนี้อยู่ก็ฝากติดตามกันแล้วกันแล้วก็ที่ตู้ซับเบลดูตู้ซับเบลดก่อนนะครับวันนี้นะนี่เป็นตู้ซับเบลดี่วันนี้เราเอาตู้เทอร์โบ18นิ้วมาให้ชมกันเทอร์โบ18นิ้วแล้วก็บีวีสินิ้วลูกค้าเลือกสูตรได้ตามที่ต้องการนะวันนี้อากาศร้อนเย็นสบายๆวันนี้นะครับกับธรรมชาติที่สนามย่าเทียมทีเด็ดอะคาเดมี่ ฟุตบอลขับอุบลราชธานีนะวันนี้ก็มาดูชุดนี้นะนี่นะฮะับแปดคูณแปดซับเบียร์เทอร์โบสิบแปดนิ้วบีบีสิบแปดนิ้วเนี่ยลูกค้าเลือกสุดได้ตามที่ต้องการนะมาดูใกล้ๆครับตัวนี้นี่นะครับซับเบียร์เทอร์โบสิบแปดนิ้วขับนี้นะครับเทอร์โบสิบแปดนิ้วงานสีโจตันที่สวยขอบเด็กตะแกรงเหล็กลำโพงเป็นรุ่นสิบแปดโปรตูไม่เด็กสองก้อนพันสองร้อยวัตต์บอยสี่นิ้วนะตัวนี้นี่ทั้งหมดแปดใบนะครับนี่ขอบเด็กดูงานสีครับมาดูครับนี่โอ้โหเนี่ยอากาศร้อนครรับ้อนอนนี่นะ ดูง,งานสีโจตันให้สวยเนี่ยคือทั้งหมดแปดใบนะขอบเล็กไม่อัดภูเขาเกียร์เอง,องานสีโจตันดอกเป็นโปรทูเบริกสองขั้นพันสองร้อยวัตบอยสีนิ้วมาดูเสียงกลางครับนี่ครับเสียงกลางนี่ครับไม่ชัดๆเลยนี้เสียงกลางเป็นรุ่นที่ที่หนึง่งแบบหนึ่งสองเก้าศูนย์อ่าสี่ร้อยวัตต์แล้วยูบิวตี้คอมสี่สี่เน็ตเบิร์กในตัวเป็นหนึ่งคู่หน,นึง่งนรับที่ที่หนึ่งสิบสองนิ้วนี่ทั้งหมดแปดใบเอางี้แถมที่บางแขนให้ทั้งหมดสองเซตเลยนะครับกลางแปดใบนี่ครับนี่ครบชุดพร้อมใช้งานระบบสายสิบ ครบเซตสำหรับชุดนี้เบร์แปดใบกลางแปดใบนะครับทั้งหมดนี่นะครับนี่กลางก็เป็นรุ่นหนึ่งสองเก้าศูนย์สี่ร้อยวัตต์แหลมพิูนิตคอมสี่สี่นิ้วเบือกในตัวนะครับทั้งหมดนี่ครับเบร์สีโอเบร์แปดใบกลางแปดใบระบบสายสิบห้าเมตรแปดเส้นนะครับอ่ะมาดูที่หัวเครื่องครับชุดคอนโทรลเครื่องครับไปดูที่คอนโทรลเครื่องนี่ครับเดี่ยวชุดคอนโทรลเครื่องนี่ครับนี่วาให้โชคกันหลายชุดแล้ววันนี้นี่ครับมาดูใกล้ๆครับวันนี้นะครับชุดคอนโทรลเครื่องก็มีเพราะว่าแอ็มนะครับเอ็มที อ mtc พันแนะครับมี c พันแปหนึ่งแทน่นพร0สงฆวัดคูน4ครับน่ครับที่สีโอห์มนย่า่นละสใบกลางก็เชนรละสใบครับแปดอกนี่นะครับหนึ่งสองเนี่ครับลงทำพาลาเรียวไว้อีคอนิเซอร์นะครับนี่อิคอนเซอร์สาแบนสองชั้นแล้วก็คอร์ดไปลอยตอง9ก้ดีสชุด1ตัวพร้อมกระเป๋าจุดขึ้นได้สแกนขึ้นได้รงปลั๊กไฟรุ่น ah psc แปดู usb นะครับตัวนี้นี่นะฮะมีโวลต์นะครับ แล้วก็แรงขนาดสิบสองยูเนี่ยสิบสอง12 U ิสามฝานะมีล้อมุลได้360องศามีล้อผิวแคปลา่มมามุมอลูมิเนียมด้วยนะครับผิวมุมอลูมิเนียมนี่นะครับนี่คนระับมิกเซอร์เนี่ยมิกเซอร์เป็นรุ่นขนาดอ่า16ช่องนะสิบหกชแน,นลสี่คุกนะนี่มี4กุ๊กนะนี่4กุ๊กเอฟเฟกต์แท้ USB บลูทูธนะครับเฟนทอม48โวลต์นี่ครับนี่แล้วก็4ี่พารามิเต สี่ออฟนะครับ16บช่องแล้วคอมเพรสเซอร์ทั้งหมดแชันเนลนะครับนี่โลคัทมาดูโลคัทนะครับโลคัทได้ถึง80เฮิร์ตลบไปถึง26่สดีบีนี่ครับนี่ครบชุดพร้อมใช้งานสำหรับเซตนี้นะครับนี่8ปดคูดแชุดนี้ครับนี่อยู่ที่1นึ่งแสนนะครับแสนสามหมื่นห้าพันบาทโปรโมชั่นจัดอยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทจจกโปรโมชั่นแปดคูดแปดเลยครับนี่รีบสั่งจองด่วนโปรโมชั่นแค่สามถึงห้าบาทท่านเอาดุ้ยใกล้รุ้ครับหนึ่งเซตครับนี่ครับเอาฟังเสียงฟังเสีีียยงงอชุดนู้่่ท นะฮะหนึ่งแสนบาทจากโปรโมชั่นที่1 2ึ9ง0สบาทเท่านั้นเอาฟังเสียงฟังเสียงฟังเปิดเสียงฟังอ่ะนี่ครับตอนนี้ก็ลัมองหาอยู่ก็ฟังติดตามกันแล้วกันนะครับซับเบร์ทั้งหมดแตกไปดอกสิบปดโปรตูไม่ได้สอก้อนคาดตรงไหวัดไว้สนิ้วนะครับแล้วก็เสียตารางไปรุ่นหนึ่งนย์หนึ่คูณหทั้งหมดอแากไปนะครับนี่หนคูณหครบชุดพร้อมใช้งานอยู่ที่หนึ่งแสนส 5,000บาทจากโปรโมชั่นแค่129,000สนเก้าพั0ถึงาก้าร้อยบาทโรลิทิเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคสาวเอาฟังเสียงสุดท้ายเอ,อฟังเสียงสุดท้ายเชิญันใหม่ครั้งหน้านะครับโรลิทิเด็ดวันนี้อัปเดตที่อุบลราชธานีนะครับสวัสดีครับเอฟังเสียงครับฟังเสียง